ปอ อรรณพ จัดดอกไม้เซอร์ไพรส์วันเกิด แจ็คกี้ เผยซึ้ง ดีใจที่ได้มีแจ็คกี้อยู่ในทุกๆเวลาของชีวิต feel แฟนเวอร์ ปอ อรรณพ จัดดอกไม้เซอร์ไพรส์วันเกิด แจ็คกี้ ชาเคอลีน พร้อมเผยคำอวยพรซึ้ง ดีใจที่ได้มีแจ็คกี้อยู่ในทุกๆเวลาของชีวิต เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่เพื่อนซี้ที่น่ารักและไม่วายมีโมเมนต์จิ้นมาให้แฟนๆได้ชวนลุ้นอยู่เรื่อยๆสำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดี ปอ อรรณพ และนักแสดงสาว แจ็คกี้ ชาเคอลีน และล่าสุดเนื่องวันในคล้ายวันเกิดอายุครบ สามสิบเอ็ด ปีของสวยแจ็คกี้งานนี้หนุ่มปอก็ไม่พลาดทำเซอร์ไพรส์สุดน่ารักมาให้แฟนๆได้ฟินจิกหมอนกันอีกด้วย โดยวันนี้วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปอ อรรณพ ก็โพสต์คลิปอวดความน่ารักขณะที่เจ้าได้เดินทางไปที่ร้านดอกไม้ ลงมือเลือกและจัดดอกไม้ช่อสวยเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้กับสาวแจ็คกี้ พร้อมกันนี้นอกจากจะได้เห็นความตั้งอกตั้งใจแล้ว หนุ่มปอก็ยังได้เขียนแคปชั่นอวยพรวันเกิดเพื่อนรักเอาไว้อย่างสุดซึ้งเอาไว้ว่า Happy Birthday to at Jackie Jacqueline มาจัดดอกไม้ให้คุณเขาหวังว่าจะชอบนะ ขอให้ชีวิตการงานสดใสมีแต่โอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต พบเจอแต่คนดีๆรอบตัวสุขภาพแข็งแรงสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้ผู้คนแบบนี้ตลอดไป และอย่าลืมภูมิใจมั่นใจในตัวเองเยอะๆ เพราะแจ็คกี้เป็นคนเก่งมากขอบคุณที่เป็นกำลังใจและแรงสนับสนุนที่ดีเสมอมา ดีใจที่ได้มีแจ็คกี้อยู่ในทุกๆเวลาของชีวิตนะครับ สุขสันต์ปอลอขอบคุณร้านแอดเพนเลอร์เดอเฟอร์ที่สอนผมจัดดอกไม้ด้วยนะครับ กุหลาบนำเข้ากลิ่นหอมและปลอดสาร เป็นร้านโปรดของผมเลยครับ ซึ่งหลังจากที่โมเมนต์ดังกล่าวถูกเผยออกไปแล้วบรรดาแฟนคลับก็ไม่วายเข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่น เช่น เกินหน้าเกินตาไปมาก โอ้ยช่วงนี้ เอฟ ซี ได้ยิ้มตามแก้มปริทุกวันเลย คู่นี้น่ารักกกเชียร์แรง ดูใส่ใจเป็นพิเศษนะคนนี้ พายเรือต่อรอแล้วนะ โอ้ยคุณก็ทุ่มเทสุดๆ เรามาลงเรือลำนี้กัน คู่นี้น่ารักสุด feel แฟนละเนอะ อุ๊ย น่ารัก พ่อไมโครเวฟ ต้องเป็นแฟนละนะและอื่นๆชาเคอลีน มึนส์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ที่ประเทศเยอรมนี ชาเคอลีน มึนส์มีพ่อเป็นชาวเยอรมันและมีแม่เป็นชาวไทย ชาวจังหวัดเชียงใหม่ เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวดร้องเพลง ดับเบิลยู ที วี ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศเธอเคยประกวดมิสทีนไทยแลนด์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนไปถึงรอบ สิบห้า คนและได้ตำแหน่งมิส เอฟ เอ เอส เอช ไอ โอ เอ็น ไอ เอส ที เอ บาย พี แอล เอ ที ไอ เอ็น ยู เอ็ม หลังจากนั้นชาเคอลีนก็มีงานเข้ามาเรื่อย แต่ด้วยความที่ต้องเรียนหนังสือจึงหายไปจากวงการช่วงหนึ่ง ต่อมาเธอได้รับการติดต่อจากโมเดลลิ่งให้ถ่ายโฆษณาพร หลังจากนั้นณัฐนันท์ชวีวงศ์เห็นเธอจากโฆษณาจึงชักชวนมาแสดงละคร เงาพรายกับทางช่องสามและเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัด ปอ อรรณพทองบริสุทธิ์หรือปอ เอ เอฟ เจ็ด ผู้ชนะเลิศจากรายการแข่งขัน True Academy Fantasia ซีซั่นเจ็ดมาพร้อมความทะเลนน่าเอ็นดู จนกวดหัวใจของแฟนเพลงไปครอบครองมากมาย มีผลงานเพลงดังเป็นกระแสไวรัลมากมาย พร้อมไปกับท่าเต้นเอวพลิ้วที่ลิ้วยอด การเข้าชมทะลุหลักสิบล้านไปมากมายล่าสุดหวนคืนการร้องเพลงเป็นนักร้องหน้ากำแพง คู่กับนัททิวไผ่งามในร้องข้ามกำแพงล่าสุด